สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มีสิ่งดีๆมาฝากคุณครูเช่นเคยนะครับ ผมเชื่อว่าทุกโรงเรียนมีการประชุม แล้วก็มีการสรุปวาระประชุม คนที่ทำหน้าที่ในการจดบันทึกหรือว่าทำวาระประชุมนะครับ บางครั้งอาจจะจดไม่ทัน หลุดประเด็นไปบ้างนะครับ วันนี้ผมมีเครื่องมือ AI ที่จะมาช่วยครู ในการถอดไฟล์เสียงเป็นข้อความนะครับ สรุปข้อมูลเรียงลำดับ แล้วก็ให้เขาทำรายงานการประชุมให้ด้วยนะครับ จะมีวิธีการทำอย่างไรไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็มีไฟล์เสียงที่เตรียมไว้ในการประชุม AI for School กับห้องซูมตะกศิลานะครับ เรามาดูข้อมูลกันก่อนนะครับ ข้อมูลก็คือขนาดไฟล์นะครับ 126.4 เมกะไบต์นะครับ แล้วก็มีเวลาของคลิปนะครับ 2 ชั่วโมง 11 นาที 40 วินาทีนะครับ ทีนี้เราก็จะโยนไฟล์เสียงตัวนี้ครับเข้าไปใน NotebookLM นะครับ เพื่อให้เขาถอดข้อความออกมาจากเสียงนะครับ ครับในการทดสอบนี้นะครับ ผมก็จะมีการจับเวลาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะจับเวลาก่อน แล้วค่อยเริ่มนะครับ ผมก็จะสร้างครับ แล้วก็อัปโหลดไฟล์ครับ แล้วก็เปิดครับ รอสักครู่ครับ ตอนนี้เวลาก็เดินไปเรื่อยๆครับ แล้วตัว NotebookLM นะครับ ก็อ่านไฟล์ไปเรื่อยๆนะครับ น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห กด stop ครับใช้เวลาไปทั้งหมด 2 นาที 44 วินาทีนะครับ ไม่ถึง 3 นาทีครับ กับไฟล์เสียง 2 ชั่วโมง 11 นาทีครับ ทีนี้เราจะมาดูต่อครับว่าเราทำอะไรกับข้อมูลเหล่านี้ได้บ้างนะครับเขาก็จะมีคำถามที่พบบ่อยคู่มือการเลือกสารบัญไทม์ไลน์เอกสารสรุปนะครับ เราจะใช้พร้อมแบบนี้นะครับ สรุปข้อมูล และ สร้างเอกสาร รายงานการประชุมครับ สรุปข้อมูลและสร้างเอกสารรายงานการประชุม ไปดูกันเลยครับ ว่าเขาจะให้อะไรมาบ้างนะครับ เรียบร้อยครับ มาแล้วมาดูกันนะครับ รายงานการประชุมการประยุกต์ใช้ AI ในโรงเรียนนะครับ ก็จะมีหัวข้อการประชุมนะครับ แล้วก็ มีวิทยากรด้วยนะครับดำเนินรายการนะครับ แล้วก็เนื้อหาของการประชุมมีอะไรบ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราสามารถ สั่งต่อได้อีกครับ ช่วยสรุป ประเด็น สำคัญ เป็นไทม์ไลน์นะครับ มาดูกันว่าจะได้ข้อมูลแบบไหนครับ มาแล้วนะครับ ก็จะคล้ายๆกันไทม์ไลน์การประยุกต์ใช้ AI ในโรงเรียนนะครับ ก็จะไล่เรียงลำดับมาประมาณนี้นะครับ ข้อดีคือเขาจะมีเลขอ้างอิงนะครับ ว่าข้อมูลพวกนี้เอามาจากหน้าไหนนะครับ ถ้าเราคลิกที่ตัวไฟล์นะครับ เราก็จะเห็น ข้อมูลที่ เขาถอดออกมาจากเสียงนะครับ โอ้เยอะเยอะมากเลยนะครับ ถ้าก๊อปไปวางใส่ Word น่าจะได้ หลายหน้านะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็แนะนำเพียงเท่านี้นะครับ กับการ ถอดข้อความจากไฟล์เสียงนะครับ ผมมีลิงก์ให้ท่านไปทดสอบนะครับ อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ